เรื่องแรกเนี่ยกระแสตอบรับยังธรรมดายังไม่ได้แบบดีมากคอมเมนต์ก็น้อยนักอ่านก็น้อยก็ไม่คิดฝันเหมือนกันว่าพอเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยสวัสดีค่ะชื่อพี่หนิงนะคะปีนี้อายุ 43 แล้วค่ะปัจจุบันก็ดูแลอพาร์ตเมนต์ด้วยแล้วก็ในยามว่างก็เลยมานั่งเขียนนิยายขายค่ะจริงๆแล้วเป็นคนที่อ่านนิยายมาเยอะแล้วก็ชอบเขียนนิยายในระดับหนึ่งแต่ว่าเราไม่เคยจริงจังกับมันเขียนเขียนหยุดหยุดก็คือเลยไม่เคยมีเรื่องไหนที่จบค่ะ แต่ที่มาตัดสินใจลงนิยายออนไลน์จริงๆเนี่ยประเด็นหลักๆเลยเนาะก็เราก็อยากได้เงินเพราะจากการทำกิจกรรมทั้งเรื่องสปาและร้านอาหารมันเลยทำให้เรามีหนี้อยู่ก้อนหนึ่ง พอโควิดมาเนอะกิจการตรงนี้คือเป็นกิจการที่โดนผลกระทบมากที่สุดโดยตรงทั้งสองแห่งสุดท้ายโควิดยาวนานถึง3ปีกิจการก็ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ค่ะก็ต้องหยุดลงทั้งคู่ พอมาทำแค่อพาร์ตเมนต์เนี่ยมันไม่ได้เพียงพอในการที่จะมาจ่ายหนี้สินก้อนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดูเผื่อเราจะได้รายได้อันนี้เรียกว่ามีความฝันไว้ก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ก็เลยลองลงมือทำดูค่ะ เมื่อตอนประมาณตุลาปี 65 เลยเริ่มเขียนนิยายออนไลน์เรื่องแรกค่ะแล้วก็ลงในเด็กดีเรื่องแรกเนี่ยกระแสตอบรับยังไม่ได้แบบดีมากคอมเมนต์ก็น้อยนักอ่านก็น้อยแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันแค่เรื่องแรกเนาะก็ยังต้องลองพยายามต่อไปไม่แน่หรอกเดี๋ยวพอเราเขียนต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีคนตามก็ได้ จริงๆเริ่มแรกเลยเนี่ยเกือบ 50% ของเรื่องเนี่ยเป็นชีวิตของตัวเองคือมีอยู่วันหนึ่งพี่เคยนั่งคิดว่าเฮ้ยฉันอายุมาถึงตอนนี้แล้วเนาะอายุ 40 แล้วเนี่ยถ้าฉันกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งช่วงเวลาไหนที่ฉันอยากจะกลับไปเพื่อจะไปเริ่มแก้ไขเรื่องราวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา มีประสบการณ์ชีวิตมาแล้วไอ้เรื่องข้อผิดพลาดในอดีตอะค่ะเราจะกลับไปแก้อะไรบ้างมันเลยเกิดมาเป็นนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาก็ไม่คิดฝันเหมือนกันว่าพอเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้คนอ่านเนี่ย ชอบแล้วก็ติดตามผลงานเรามากขึ้นเรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ก็เลยทำให้ทุกวันนี้ค่ะกลับมาเขียนนิยายจริงจังกลายเป็นจากวันละแค่ 2-3 วันต่อสัปดาห์ทุกวันนี้ต้องลงนิยายทุกวันวันละตอนเพื่อนักอ่านที่ติดตามอยู่ค่ะ ตั้งแต่แรกนะคะวางแผนอยู่แล้วว่าจะขายตอนล่วงหน้าที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของการมาเขียนคือเราก็อยากได้รายได้เพื่อไปจ่ายหนี้สินที่เรามีแต่เราก็ไม่อยากเอาภาระของเราออกไปให้นักอ่านก็เลยตั้งใจว่าเราจะไม่ขายเป็นรายตอนเพราะเราอยากให้คนที่เขางบน้อยได้อ่านนิยายของเราด้วยตั้งแต่ตุลามาเนี่ย <laughs> รายได้ยังไม่ถึงหลักร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆพอเข้ามกราปุ๊บพี่ลงเรื่องนี้ปุ๊บรายได้จากเดือนแรกก็ขึ้นเป็นหลักหลายพันละพอเดือนที่2ที่3ก็ขึ้นเป็นหลักหมื่นก็เลยมีกำลังใจมากขึ้นด้วยค่ะว่าเอ๊ะน่าจะมาถูกทางละอาจจะเป็นกำลังใจจากนักอ่านเนี่ยค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีแรงในการเขียนมากขึ้น กว่าพี่จะเรื่องนิยายเรื่องนี้ผ่านมาก็40ปีแล้วเนาะ <laughs> อายุจนปูนเนี้ยถึงเพิ่งมาเขียนนิยายเรื่องแรกแล้วก็เพิ่งจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางการเป็นนักเขียนแต่พี่มองว่ามันไม่ช้าเกินไป การเป็นนักเขียนเป็นอะไรที่แบบดีมากตรงที่ว่าอายุเท่าไหร่คุณก็เริ่มได้ขอแค่เราเริ่มแค่นั้นเองเริ่มหรือยังถ้าเราเริ่มเราก็จะสามารถทำมันต่อไปเรื่อยๆได้แค่ว่าต้องมีจุดสตาร์ทก่อนเท่านั้นเอง